บรรยากาศตอนเช้าๆค่ะ สวัสดีค่ะ แม่อ้อยเองค่ะ วันนี้แม่อ้อยพามาดูบรรยากาศตอนเช้าๆที่ไร่นะคะ ที่ให้ดูหญ้าเนี่ยไม่ใช่หญ้าให้ดูน้ำค้างค่ะ น้ำค้าง น้ำค้างยอดหญ้าค่ะ แม่อ้อยว่ามันสวย เข้าหน้าหนาวแล้ว โอ้ย จะได้กินข้าวไหมปีนี้ ฝนตกกับว่าทั่วฟ้าค่ะ เพราะว่า หมองอื่นตกจนเขาสิถ่วมกันค่ะ แต่ว่าบ้านเมืองเพีย บ่ตกน้ำเขา แล้งหลายหญ้าก็หลายค่ะ บ่รู้ว่าสิได้กินบ่เขาปีนี้ แม่อ้อยก็ได้ทำการลิใบออกนะคะ ได้ต้นหนึ่งแล้ว แต่ว่า มันสิออกหน่วยให้บ่ ต้องถาเบิ่งกันนะคะ เพราะว่า ถ้าสิให้ดีนี่ต้องนาแล้งค่ะ นาแล้งนี่คือว่ามันสิบังคับให้ออกดอกง่าย ถ้าเป็น ถ้าเป็นนาฝนนี่ค่อนข้างสิยากอยู่ค่ะ แต่ว่าเฮาก็มาลองมันกันเนาะว่ามันสิได้ผลบ่ อันนี้แม่อ้อยใส่ปุ๋ยให้ก่อนแล้วเด้อค่ะ ก่อนที่เฮาสิบังคับมันเบอร์รี่ออกดอก เนาะ ไปเฮาไปเบิ่งอย่างอื่นต่อค่ะ นี่ค่ะบักเอื้อบักเขือที่แม่อ้อยถ่ายถ่ายให้เบิ่งคลิปมื้อนั้นเนาะค่ะ ที่ว่าแม่อ้อยได้ทำการทดลองไปก็สดชื่นดีค่ะ เพราะว่าฝนก็ ตกพ่อลิ่นๆล่ะค่ะพ่อดินเปียกบ่แม่นว่าตกแบบ น้ำขัง ก็คือพืชไร่นี่ก็พ่ออยู่ได้ค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นหน้าเขานี่ที่อยู่ลำบากเพราะน้ำมันบ่ขังเนาะค่ะ แต่ก็งามเนาะ งามค่ะแม่อ้อยก็ว่างามอยู่ แล้วก็ใหญ่ดีพร้อมค่ะ ใบเบิงเบ้ยใหญ่คัก ใหญ่กว่ามือแม่อ้อยเบิง แสดงว่าเขาสมบูรณ์สมบูรณ์ดี ดีคักค่ะ แบบนี้ บ่ผิดหวังแม่อ้อยปลูกบักเขือบ่ค่อยงามเพราะเจ้าว่าเป็นอีหยังแต่ว่ารอบนี้นี่ยอมรับเลยค่ะ งามคัก แต่ว่าแม่อ้อยว่าสิเอาอัน ขี้เถ้ามาใส่ค่ะเพราะว่าป้องกันเชื้อราแม่อ้อยก็บ่ทันได้ใส่ถุงมาเพราะว่าฟ้าว บ่รู้ว่ามันสิเข้าได้บ่เพราะว่าทางนี่มันขี้ตมหลายค่ะ ก็บ่ค่อยชินเนาะกับการที่สิมาถ่ายคลิปแล้วก็เว้า ภาษาอีสานส่วนมากแม่อ้อยสิเว้าแต่ภาษากลาง กับลูกก็สิเว้าภาษากลางค่ะ แต่ว่ามื้อนี้เฮาก็ มาเว้าภาษาพื้นบ้านกันเนาะ เฮาก็เบิ่งไปเรื่อยๆเนาะค่ะบักฮุ่งนี่ก็ใหญ่ไว ใหญ่ไวค่ะ ไปเฮาไปเบิ่งทางปุ่นกันเนาะ นี่ค่ะต้นบักเชอรี่แม่อ้อยสิให้เบิ่งค่ะระหว่างเชอรี่ที่ปลูกอยู่บ้านนี่อุ้ยงามคักงามแน่แต่ว่า พอมาปลูกอยู่ไฮ่ คือจังเด็กหน่อย ขาดสารอาหารนี่แหละค่ะ ทั้งๆที่เฮากับบำรุงดินอย่างดีเบิ่งขี้ ขี้ไก่ อีหยังสารพัดสิใส่ให้ก็คือเก่าค่ะเฮ็ดเอาเหยาะอยู่ นี่คือกันค่ะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นคนละพันธุ์กับที่ว่าปลูกอยู่บ้านเนาะ อันปลูก พันธุ์ที่ปลูกอยู่บ้านนี่คือว่าได้แม่อ้อยนี่ตอนกิ่งมาได้สองต้นค่ะ ลักษณะใบนี้ต่างกันชัดเจน ชัดเจนมากๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ลักษณะใบนี้ต่างกันชัดเจนเลย ใบอันนี้สิใบใหญ่ กิ่งก้านก็สิสมบูรณ์ ค่ะเดี๋ยวเราเบิ่งกันไปเรื่อยๆเนาะ โอ้แม่อ้อยสะอ่อนหญ้าค่ะ โอ้เปลี่ยนจากปลูกต้นใหม่มาเลี้ยงงัวซะดีบ่เหรอ โอ้ยดอกอันนี้แม่อ้อยบ่ได้กินอีกแล้วค่ะ นี่ค่ะครั้งแรกของการออกดอก ต้นเพกาเตี้ยหรือว่าหมากลิ้นฟ้าบานเฮาค่ะ มันหลับ ล่วงอีกแล้ว สิได้กินหน่วยน้ำเขาบ่ละปีนี้ เฮามาเบิ่งอันต้นต่อไปค่ะอันนี้แม่อ้อยเพาะจาก ได้สองต้นค่ะต้นนี้ก็เอาเนาะน้อยๆใหญ่บ่เป็นค่ะ แล้วก็ต้นนี้จะเป็น นี่ค่ะ เขาเอิ่น เขาเอิ่น หมากเสี้ยนทอค่ะต้นเสี้ยนทอแม่อ้อยได้แม่อ้อยกินค่ะ กินแล้วที่นี่แม่อ้อยก็เพาะเม็ด เพาะเม็ดมัน เกิดเสยค่ะ เกิดก็เลยเอามาลงไว้ค่ะ ถ้าเทียได้กินหน่วยเนาะ ไปต่อกันเลยค่ะ ค่ะแปลงทดลองบักซีดาแม่อ้อย ก็ยังคงความงามอยู่คือเก่าค่ะ บุ ยองเอาเองยองเอาเองแล้วเนาะไม่มีผู้ยอง คงความงามคือเก่าค่ะ เพราะว่าฝนตกใส่ค่ะ กำลังแท่งยอดค่ะ หักหักกิ่งออก เราต้องเด็ดกิ่งออกตัดกิ่งออกนะคะ เพื่อที่จะเขาแตกกิ่งไหม นี่ค่ะ อันนี้แค่นี่ค่ะเห็นบ่แม่อ้อยหักกิ่งเด็ดกิ่งออกนี่ประมาณสองมือเนาะค่ะ สองมือมือที่สามแท่งยอดใหม่ละค่ะ ถ้าต้นเขาสมบูรณ์เนาะ เพราะว่าต้นนี้มันยาวค่ะมันยาวก็เลยต้องหักกิ่งออกเพื่อที่จะให้ เขาเขาแตกยอดใหม่อันนี้คือกันค่ะนี่ถ้าเขาแท่งยอดใหม่ยอดที่สมบูรณ์ของเขาเฮาจังสีเฮาจังสีเฮ็ดอีหยังกับเขาได้ นี่ยอดเขาต้นเขาก็ บ่ทันได้เบิ่งสมบูรณ์แต่ใดแต่ว่า เขาก็แท่ง แท่งยอดออกมาแล้วค่ะ นี่ค่ะเห็นบ่ค่ะใช่ละ นี่ ตึ๊ก นี่ค่ะ เขาแท่งออกมาแล้วเขาก็ถาก่อนใจเย็นๆค่ะปลูกต้นไม้ต้องใจเย็นเด้อค่ะ อย่าใจร้อน ใจร้อนบ่ได้กินค่ะ บ่แม่นต้มน้ำคันต้มน้ำใจร้อนยังสิได้กินค่ะ ปึ๊บ นี่ก็เป็นต้น บักฮุงเนาะ อันบักท่าน เข้าไปเบิ่งบักท่านกันเนาะ บักท่านนี่ สิตายตั้งแต่ ปีที่แล้วล่ะค่ะ ที่นี่เขาตัดหญ้า ตัดไปตัดมาใหญ่ซ้ำ ฮึๆประหลาดบ่ค่ะ ตัดไปตัดมาใหญ่เลยค่ะแทนที่ตัดไปตัดมาสิตายบ่ตายค่ะใหญ่เสย เนี่ยค่ะอันนี้เป็น เป็นพันธุ์ พุทราน้ำนม พุทราน้ำนมเด้อค่ะ ไปต่อค่ะเข้าไปต่อ อันนี้เป็นต้นผักหวานบ้านค่ะ อันแม่อ้อยว่าอยากปลูกหลายๆว่าสั้น แต่มันก็บ่หลายให้ ซื้อมาสิบได้สองค่ะ แต่ว่ากำลังออกหมาก เอา คือหักลมพัดเด้ กำลังออกหมากคันออกหมากสิได้เป็นได้ได้อยู่ค่ะเดี๋ยวมันออกหมากเดี๋ยวมันก็แก่ แก่แล้วมันก็โลนก็เป็นหน่วยค่ะ ได้สองค่ะ ว่าเสียมาไว้ถ้าต้มใส่ถ้าหนึ่งใส่ปลาค่ะ ถ้าพัดถ้ายังไปเนาะ <coughs> บักนาดค่ะบักนาดเฮา นี่เฮาก็มาชมบรรยากาศยามมื้อเช้าเนาะ ยามมื้อเช้า สวยๆงามๆไปเนาะ บักฮุงค่ะสดชื่นรื่นเริงบันเทิงใจค่ะ ตายเฮาตามไป นี่ค่ะบักฮุงกับพ่อได้พ่อได้อยู่ นิดหน่อย บักม่วงนี่ก็ อัน จักตั้งได้บุบักม่วงก็ได้ นี่ค่ะ ทั้งทาสีตายกับบ่ตายค่ะ จะมันอยากอยู่น้ำเฮา จงเสียจีอยากอยู่น้ำเฮา นี่ค่ะบักฮุงก็งามอยู่ค่ะ นี่ค่ะ งามอยู่บักฮุง โอ้ยตัวนี้ก็งามค่ะให้ได้กินได้เด้อลูกแม่ นี่ค่ะบักฮุง บักฮุงส้มนี่ก็งามค่ะนี่อยู่ในป่าเมซอนเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นอันพุทราสามรสส้มนี่ก็คือกันค่ะ อยากตายก็บ่ตายค่ะ แต่แม่อ้อยพาไปเบิ่งฟังพุ่นเนาะ อันนี้เป็นกิมซุ่งแล้วค่ะไผ่กิมซุ่งแม่อ้อยมีทั้งเบิดหากอแต่ว่าที่งามเนี่ยมีสองกอที่เหลือก็คืออ้อยเงาะไอ้แงะไปตามภาษา คือคือกันล่ะค่ะบำรุงคือกันค่ะแต่ว่าบ่ใหญ่คือหมู่ เบิ่งนอค่ะ <coughs> นอบักใหญ่เลยค่ะ กิมซุงลืมแล้ง อันนี้ ปุ๋ยคือกันค่ะใส่อุ้ย บ่หน่อยๆปุ๋ยนี่ ใส่ว่าเป็น ค่ะมันคนก็ใหญ่พุ่นละ แต่ว่าต้นบักพร้าวนี่เขียวดีเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเขาถือขี้ไก่แล้วก็ได้น้ำฝนนี่ค่ะ ต้นขี้ไก่แม่อ้อยใส่ ปลูกสุย่างค่ะย่างละนิดละน้อยพ่อได้กินบ่ได้ซื้อเขา นี่ก็เป็น อัน แก้วมังกรขาวค่ะ อันนี้ก็ต้นหนึ่งค่ะ บ่ไปบ่มาคือกันดอกก็บ่มี อันนี้เป็นละมุดค่ะ ละมุดนี่ก็คือกันล่ะค่ะ อันเพิ่นก็สิอยากง่ายอยู่เหลียวเบิ่งทรงนะ แต่ว่าเราต้องพรวนดินดูๆเนาะ แม่อ้อยแล้วก็ป่วย เจ็บท้องบายบ่ได้ค่ะ อันนี้ก็กำลังงามค่ะ กำลังไต่ขึ้น ให้ได้กินแน่นอนปีหน้าเนาะเฮามาไทยน้ำกันเนาะมาเบิ่งน้ำกัน นี่ค่ะหมากเบนค่ะหมากเบนที่แม่อ้อยเอามาปลูกมานั่น ก็งามอยู่ค่ะเฮาปลูกถึงงามเนาะค่ะเฮาปลูกใส่หนาฝนมันเลยงาม นี่ค่ะอันนี้ก็คือแท่งยอดไม้ค่ะได้ปุ๋ยน้ำแน่พรวนดินแน่ ได้น้ำแน่มันพ่อสุยามันก็เลยกำลังงามขึ้นมาค่ะ นี่ค่ะบักเบนอีกต้นหนึ่ง ของธรรมชาติน่าสิอยู่ได้เพราะว่าที่บ้านที่ไร่แม่อ้อยนี่คือว่ามันมีต้นหนึ่งแต่ว่า แม่อ้อยตัดออกโดยความที่บ่รู้ค่ะโดยความที่แม่อ้อยบ่รู้ว่า นี่คือเอิ้นหมากเบน อันนี้ผักซี่สางค่ะ ผักซี่สางบ้านแม่อ้อยเขาเอาไว้ถ้ากินเนาะ ผู้ใดหูจักบ่ค่ะเคยเห็นบ่ มันสิคล้ายๆอันหน่อไม้ฝรั่งล่ะค่ะแต่ว่ามันมีหนาม รสชาติก็สีขมค่ะแต่ว่าหมากหมากกับนอหน่อยเพิ่นเอามาเฮ็ดกับเขาเนาะเอามา ขัวเอามาออม มาเอใส่ไข่เนาะ แซ่บค่ะแต่ว่าภาคกลางเขาเอิ่นสาวหน่อยลอยผัว เป็นยาไม่ยิ่งค่ะบำรุงภายใน อันนี้สองปีได้เท่านี้แหละค่ะ สองปีได้เท่านี้แหละหน่วยกับเพื่อได้กินเขาก็เห็นดอกอันเดียวนี่แหละค่ะดอก อุ้ยกินยากค่ะ นี่ค่ะนี่กับแม่ค่ะ มีเรื่อยๆค่ะ มีทุกอย่างค่ะอย่างละน้อย ก็พอได้กินบ่ซื้อเขาเนาะ เกษตรผสมผสานนะผสมใส่กันมูลอุยปุยค่ะจะว่าเป็นหยังต่อหยัง <laughs> แต่ถามมันใหญ่เฮาก็ได้ขายอยู่เด้ มีหอดเห็ดผุนค่ะ ปุ้ย สุดยอดเลย อันเกษตรเพิ่นว่าคันให้ใดมีเห็ดนี่แสดงว่าให้นั่นน่ะอุดมสมบูรณ์เพิ่นว่า แม่นบ่บู ค่ะมื้อนี้กับแม่อ้อยก็ขอจบ คลิปเพียงเท่านี้เนาะเพราะว่าเดี๋ยวแม่อ้อยจะฉีด ไปใส่อั่น ปุ๋ยให้ต้นบักเขียจักหน่อยค่ะเพราะว่ามันออกดอกแล้ว มันสิได้มีอาหารกินเนาะ ค่ะอาจังสันแม่อ้อยก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ซอยเป็นกำลังใจให้แม่อ้อยเนี่ยค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่อ้อยนำเด้อแชร์กันหลายๆ subscribe กันหลายๆเบิ้งกันหลายๆค่ะเป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะเนาะคนบ้านเดียวกันเนาะค่ะขอบคุณค่ะ